มันคนละประเด็น คนละประเด็นนะ
อ่า
ทำที่เรารักอะไรก็ขายได้ food truck มันเป็นอาหารอุปทานคุณรู้ป่ะ อันนี้ผมบอกเลยเป็นอาหารอุปทานเฮ้ยขาย food truck อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ของ food truck มันต้องน่ากินนี่คือ
อ่า
food truck อาหารอุปทาน
อุ้ยนี่ขอเป็นความรู้เลยนะคะ
อ่า
โทษนะคะพี่หนึ่งไหวไหม
นี่เรื่องจริง
ไหวไหมพี่หนึ่งไหวไหม อ่ะอ่ะ
เอาเลยเหรอน้องปุ๋ย
ฮะ
เอาเลย
เอาเลยเหรอน้องปุ๋ยเราจะเริ่มกันเลยใช่ไหม
คุยเลย
เรายังไม่ได้คุยกันเลยนะ <laughs> พูดถึงอะ
ใครเอา
เรายังไม่ได้คุยกันเลยนะเรายังไม่ได้คุยกันเลย
เลียวเลยเอาประสบการณ์เลย
มาถึงนี้
ทีนี้เนี่ย
มา
ปืนด้วยนะ
เราเราเราตั้งเป้าก่อน คือพี่แนะนำนะอันนี้คือแนะนำ
ค่ะค่ะ
การจะทำรถ food truck อย่าทำเฉพาะทางอย่างเช่น รถก๋วยเตี๋ยวคุณไปทำ shelf เจาะรูใส่ม่วงใส่หม้อแล้วพอคุณไปขายจริงไปไม่รอดคุณเปลี่ยนลำบากนะ
ใช่นี่แหละตรงนี้ก็คิดเหมือนกันถูกใชู่
ทีนี้คุณต้องกลับเข้าอู่เลยถ กไหม
ถูกถูก
วิธีการวางแนวทางขายอะไรก็ได้ที่มันล้อกันคำว่าล้อกันอย่างเช่นไอ้นี่พึ่งพากับไอ้นี่ไอ้นี่พึ่งพากับไอ้นี่
ถูก ใช่ คิดเหมือนกันถูก
ถูกไหมอย่างพี่ขายเบขายเวเฟอร์พี่ใช้นมใช้อะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ถูกไหมเออมันก็จะล้อกันคุณไม่ต้องลงทุนเพิ่มการไม่ลงทุนเพิ่มคุณจะไม่ต้องสต็อกของไม่สต็อกของเงินทุนก็เงินทุนจะไม่จม
ถูก ใช่ก็คิดมาแล้ว
ใช่ไหมนี่คือแนวทางการคิดเนี่ยพี่บอกปุ๋ยเลยปุ๋ยเอาเคาน์เตอร์อย่างนี้นะไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
เพราะว่าพี่จะได้ดัดแปลงได้ถ้าขายไม่ได้ถ้าถ้ามันไปไม่ได้ถูกป่ะ อันนี้คือแนะแนวให้
รถของพี่หนึ่งก็เป็นแนวแนวหนึ่งที่ต้อดูว่าเออคือสิ่งนี้แหละที่เราอยากได้เพราะว่าถ้าหากว่าข้างล่างมันโล่งเราสามารถจะยัดอะไรลงไปก็ได้เราจะเอาถังน้ำแข็งออกแล้วเอาถังแก๊สใส่ได้หมดไง
อ่า ถามปุ๋ยดูเวลาพี่ปิดรถนี่รถไม่มีที่ยืนนะแน่นเอียดเอานี่เรื่องจริงโคตรบรรทุกคันนี้โคตรคุ้ม
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ เวลาเราดีไซน์รถมาเราต้องรู้ รู้จุดใช้งานของเราก่อนเนี่ยอย่างพี่นะติดเก๊ะเก๊ะข้างบนข้างบนนี่แน่นหมด
ค่ะ อืมอืม
อันไหนที่มันเป็นพวกของชงของอะไรก็จะเอาข้างบนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่เบเกอรี่เนี่ยตู้นี้ก็จะเก็บพวกเครื่องตีแป้งตีแป้งเพราะฉะนั้นเวลาพี่ออกไปข้างนอกพี่ตีแป้งข้างนอกเลย
ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่ต้องกลับมาเตรียมของในบ้านไม่เคยเตรียมของในบ้านเพราะพี่อยู่คอนโด
ค่ะ
ใช่ไหม แฟนพี่สามารถที่เนี่ยดึงออกมา ประกอบอาหารได้ทันทีเอาขึ้นเลย
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
งานนี้ไปของกินเล่นขายไม่ได้ไม่ขายกูขายน้ำ
อืม
น้ำขายไม่ได้กูขอขายของกินเล่น
อืม
มันต้องมีทางออก
ใช่
แต่ถ้ามันคุณไปขายอยู่หน้าเดียวนะคนบอกเลยอ๋อนะลุงน้ำเต็ม
ใช่
น้ำเต็มตลอดไม่รู้ไปเอาน้ำที่ไหนนะน้ำเต็มตลอดอืม
จริงน้ำเต็มตลอดก็ถึงต้อถึงบอกไงว่าคนขายน้ำอ่ะเยอะแล้วความเสี่ยงในการที่เราจะไปลงขายน้ำมัน
คือจริงๆ ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ฮะ คน organize ทุกวันนี้นะ ที่มันไม่ใช่สายพันธุ์ organize มันก็คือไอ้คนขายน้ำเนี่ยขายขาย food truck เนี่ยแหละแล้วก็มาจับกลุ่มตั้งกลุ่มกันขึ้นมา
อื
เวลามีมันได้งานมามันก็เอาพวกมันลงก่อน
ม อืม
อย่างเช่นสมมติว่าพี่ขายน้ำแล้วพี่เป็นหัวหน้ากลุ่มพี่ก็ต้องเอารถเราลงก่อนแล้วก็ไปดึงอาหารมา
อ๋อเข้าใจได้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการเข้ากลุ่ม
เข้าใจได้
organize อ่ะต้องเป็นกลุ่มที่เขาไม่ได้ทำ
อ่า
ทำรถ food truck
โอ้ยากพี่ตอนนี้ทั้งนั้นเลยมีเหรอ
มี มีพี่มี
มีแบบเฉพาะจัดอีเวนต์
มี ถูก
เป็นคนกลางจัดอีเวนต์เลย
ถูกเขาจะไม่ขายอะไรทั้งสิ้น
อืม
แล้วระบบโคตรดีแต่ว่าระเบียบมันเยอะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบ
พี่เพิ่งเข้าไปเนี่ยกลุ่ม ที เค เป็นกลุ่มที่มีงานปุ๋ยรู้ว่ามันมีสมาชิกรถนะนะห้าร้อยกว่าคัน เกือบตอนนี้ณปัจจุบัน real time นี่เจ็ดร้อยคันแต่มีงานลงทุกวัน
ค่ะ
เจ็ดร้อยคันเนี่ยนะ งานเนี่ยมีเดือนหนึ่งร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบที่ <coughs> สมมุติว่าน้ำชนกัน
ค่ะ
คุณลงไว้แล้วเขารู้ว่าเป็นน้ำใช่ไหมเขาให้คุณลงไอ้ปุ๋ยลงนะไอ้นี่ของกินเล่นลงเนี่ยจังหวะวันนั้นเนี่ยคุณจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วคุณลงไม่ได้คุณหารถแทนใช่ป่ะ พี่ก็เข้าไปขอแทนได้ไหมเขาก็ดูอ่าให้แทนได้ เปิดพี่มีของกินเล่นเจ้านี่ขายของกินเล่นเขาบอกคุณไปคุยกันเลย ไปด้วยกันได้ไหมถ้าไปด้วยกันได้ก็ขายกันไป
แต่คือคนละอย่างอะไรก็ได้ไปตกลงกัน
อ่าแต่ถ้ากลุ่มอื่นเอ้ยลุงขายเยอะลุงขายนู่นนี่นั่นอะไรคือบางทีของกินเล่นอ่ะมันไม่ใช่ไงไอ้นี่ขายเฟรนช์ฟรายกูไม่ได้ขายเฟรนช์ฟรายไหม
กูไข่เกี๊ยวทอดอะไรเงี้ยเออ
เออกูขายเวเฟอร์ขนมปังปิ้งมันไม่เกี่ยวกับเฟรนช์ฟรายเออมันมันมันของกินเล่นก็จริงแต่มันคนละทางกันไงเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเรื่องกลุ่ม
เออเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ มันก็ไปด้วยกันได้
พี่บอกเลยถ้าคิดทำ food truck แล้วจะหาเงิน จาก food truck ศึกษาเรื่องนี้อันดับแรก อันดับแรกเลยนะศึกษาเรื่องนี้อันดับแรกช่องทางในการทำมาหากินก่อนเราค่อยมา
ค่ะ
ศึกษากับเจ้าหนี้ว่าเนี่ยปรึกษาว่าเนี่ยจะขายประมาณนี้จะทำรถแนวไหนแนวไหนเพราะไอ้นี่แบบเยอะมาก จริง ไอ้เนี่ยแบบมันเยอะมากอยากได้อะไรได้หมด เนอะ
อืม
ขอให้บอกความต้องการมา
ค่ะ
อืมแบบเยอะมากจริง กล้าพูดได้เพราะพี่ก็หามาหลายที่แล้ว แต่ถ้าคุณทำ food truck โดยที่ไม่คิดว่าจะเอาเงินรายได้จาก food truck เป็นหลักยังไงก็ได้ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
<laughs> เอาที่สบายใจเลย
ถูกเมื่อก่อนตอนตอนที่อยู่กับปุ๋ยก็บอกเนี่ยกะว่าเออเกษียณมาเดี๋ยวเที่ยวไปขายไป เฮ้ยแต่พออยู่ๆไปมันเที่ยวไปขายไปไม่ได้แล้วไงใช่ป่ะพอมันเริ่มมีค่าใช้จ่ายลองเข้าไปดูดิเขาต้องเข้าไปเต็มตัวไงนี่ก็พาดึงเข้ากลุ่มศรีราชามั่งวีวีซงวีเชฟ
ยังคิดเลยว่าโอ้ยอย่างพี่หนึ่งอ่ะไปตามงานไว้อ่ะอีเวนต์ไว้อ่ะโอ้โหเพียบเลยอ่ะบิลลี่มันก็จะเปิดให้ว่า
เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> เราต้องรู้ก่อนว่าเราขายอะไรพี่นะ สมมุติไปโรงงานไหนเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเยอะเอาไม่ไหวเนี่ยลมแดกแล้วเนี่ย
ใช่ <laughs> ไม่มาเป็นลมแดดหรือว่าเพราะคนเยอะ
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องรู้ก่อนกาแฟสดเหมือนอาหารตามสั่ง
ค่ะ
หนึ่งสั่งหนึ่งทำหนึ่งสั่งหนึ่งทำต่อให้มึงเข้าคิวร้อยคิวถ้ากูไม่ไหวกูก็เอาไม่ได้เก็บยอดไม่ได้เข้าใจยัง
อืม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 
กูไม่ได้ขายน้ำอัดลม อาค่าหยิบใส่หยิบใส่หยิบเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่างพี่อย่าพูดถึงอย่างนี้อย่าไปหวัง
เปิดขวดปุ๊บ
ว่าตรงนั้นมันจะขายดีพี่ไม่ต้องการขายดีพี่ต้องการขายได้
อืม
เข้าใจป่ะคือขายไปเรื่อยๆเงินเข้ามาเรื่อยๆยอด สามพัน จบ สามพัน อยู่รอดแล้ว
อื
แต่ถ้ามาลุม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 ชั่วโมงนึงนี่ห้าหกห้าหกสิบออเดอร์ได้ห้าร้อยเพราะทำได้แค่ห้าร้อยห้าหกออเดอร์
อืมอืม
เข้าใจนะกาแฟสด
อืม
ถามว่าจะชงทิ้งไว้ใครจะกินอ่ะในเมื่อมันขายกาแฟสด
ใช่
ใช่ไหมแล้วเมนูอ่ะมันตั้งเยอะแยะมันก็ต้องดูด้วยว่าเราขายอะไร
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าคุณขายอะไรที่มันเตรียมของได้อย่างเช่นเอ่อพาย
ค่ะ ค่ะ
อะไรพวกนี้อย่างเงี้ยคุณไปหาที่อีเวนต์ดีๆเลย
ค่ะ อ่าฮะอ๋อ
ลงได้โคมโคมเนี่ยอย่าง ซี พี Tower เนี่ยมันจะขายตั้งแต่ <coughs> ขายตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองแล้วลงแบบ เหมือนมดอะบุ๊บทีเดียวเลย อืม
ซีพีตรงไหนอะคะ
ซี พี Tower North Park อะ ค่าที่สองร้อยเองกลุ่ม
อ๋อ
ที เค จัดขายได้ทุกวันที่เป็นวันทำงาน นะแต่ถ้ากาแฟไปอ่ะได้เหมือนเดิม เพราะเขาไม่รอคนทำงานอ่ะมันลงมาปุ๊บถึงเวลาเขาต้องขึ้นออฟฟิศถูกไหมล่ะเขาไม่มายืนรอหัวแดกหัวดำเนาะ ของเรานี่แม่งลาเต้เย็นกว่าจะได้อย่างเงี้ยถ้ายิ่งเมนูปั่นด้วยนี่รอกันเถอะหัวแดกหัวดำอยู่อย่างนั้นนะใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนว่าเราจะขายแนวไหนใช่ป่ะแต่ถ้าเราไปเปิดร้านอ่ะมันชิวๆนั่งรอก่อนค่ารอคิวนะอันนั้นมันอเมซอน
อืมใช่
มันเพราะมันเป็นคนที่พร้อมจะรอเราแต่ food truck มันไม่ใช่ ใช่ป่ะ
เขาพร้อมเสิร์ฟ
เออ food truck เขามันดิ่งมาหาเราเขาก็อยากกินเลยใช่ป่ะแล้วมาทีหนึ่งคนหนึ่งก็ไม่ได้ออเดอร์เดียวเพราะเขามาเนี่ยเดินมาสองคนก็ต้องสองคนนะ
ใช่ใช่
พอได้ไปก็เสร็จยังละกูรอถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะอันนี้เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้จริงเออใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยปัญหาถึงบอกอ่ะไปศึกษาดีๆก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่างที่ปุ๋ยเคยลงอ่ะถ้าจะทำ food truck ศึกษาก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีทุนสำรองนะเราทำ food truck โดยไม่ศึกษาผมบอกเลยว่าจม จริง โดยเฉพาะถ้าคุณออกเงินออกไฟแนนซ์นะเอาพูดง่ายๆค่าตู้ พอคุณได้ตู้ได้นู่นนี่นะมันไม่จบแค่นี้ขนาดพี่เนี่ยแม่งลงไปจะเป็นล้านนะไอ้ปุ๋ยนี่คันนี้จะเป็นล้านนะเก้าแสนกว่านะยังไม่จบเลยมันมีไปเรื่อยอ่ะจริงนี่คันนี้เก้าแสนกว่านะ
เหรอ
นี่เห็นอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือใช้โซลาร์เซลล์ด้วย
โซลาร์เซลล์เต็มระบบ ตัวนี้โซลาร์เซลล์เต็มระบบมีคันเดียวในประเทศถามปุ๋ยได้จริงเหรอ
โซลาร์เซลล์มีอุปสรรคอะไรไหมอะ โซลาร์เซลล์มีอุปสรรคอะไรไหม
ฮะ
หมายถึงว่าเวลาเราไฟที่เราใช้ในร้านตอนเนี้ยพอไหมสำหรับโซลาร์
พอไหมไม่มีไฟข้างนอกก็พอมันเป็นไฮบริด
อืม
คือตัวนี้ถ้าไม่มีไฟมันก็ ใช้จากแดดไม่มีแดดมันก็ใช้จากแบตแต่ถ้ามีไฟมาเสียบปุ๊บมันก็ชาร์จลงแบต
อืม อืม
นึกออกว่า เคยไปลองเนี่ยขายกาแฟโดยไม่มีไฟเลยเพราะมันไม่มีไฟให้เราใช้
ค่ะ
สองวัน แต่ แสนหก
อันนี้คือพี่หนึ่งให้ให้น้องปุ๋ยคือติดโซลาร์เซลล์เลย
ปุ๋ยปุ๋ยก็จะไปจัดการให้
คือตัดสินใจตั้งแต่แรกเลยว่าติด
<coughs> คือปุ๋ยอ่ะเขาหาที่ให้ติดให้แต่พี่ไปคุยกับพี่บิน
อ๋อ
เองว่าความต้องการเพราะปุ๋ยก็ไม่รู้หรอกว่าต้องใช้ไฟเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะคำนวณวัตต์ให้ว่าเราต้องใช้ไฟเท่าไหร่ควรใช้แบตเท่าไหร่ควรใช้แผ่นโซลาร์เซลล์เท่าไหร่
ค่ะ อืม อืม อืม
อะไร
เขาก็ต้องดูไหมว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างใช่ไหมในร้าน
เขาเราคุยเขาเบื้องต้นก่อนในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ตอนอย่างพี่ขายกาแฟสดใช่ไหมพี่ก็รู้ว่าเออมีเครื่องทำกาแฟมีเครื่องต้มน้ำร้อนใช่ไหมแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเบื้องต้น basic เขาก็คำนวณเบื้องต้นแต่พอเรามาขายจริงอ่ะเครื่องเวเฟอร์ก็โผล่
เบื้องต้น อืมอืม อ่า
นะเครื่องนู้นก็โผล่เครื่องนี้ก็โผล่เริ่มมาเริ่มมาก็เข้าไปปรึกษาเขาว่าจะทำยังไงพี่จะเพิ่มตรงไหนได้อ่ะพี่หนึ่งเพิ่มแต่แรกครับติดประหยัดติดมาสองแผ่น
เริ่มมา
สองแผล
เออสองแผง
อืม
พี่ไปซัดมาอีกแผงหนึ่งเต็มเลยพอดีปุ๋ยมันออกแบบรถมาพอดีกับแผงพอดีด้วยไงมันก็เลยดูเนียน พอพอซัดติดสามแผงคือเสียไปอีกหมื่นหนึ่งอ่ะก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้น
ดีเลยอ่ะไม่ใช่ดีขึ้นนิ่งอ่ะนิ่งเลย
อืม ดี
ครับ
อ่ะ อ่ะ คันนี้ไปไกลที่สุดที่ไหนคะ
คันนี้ไปไกลที่สุดเหรอ ล่าสุด ปาน
ไปปราณบุรี
ปากน้ำปาน
ปลามาแล้ว
ไปขายชายทะเลไปขายไข่กระทะ
โห
คือตอนเช้าเนี่ยคือ
ไม่เห็นลง
ไปเที่ยวด้วยหรือเปล่า
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจไปขาย
ค่ะ
ไปดู location เพราะว่ามันจะวันเมษาเนี่ยมันจะมีงานสงกรานต์ที่ปากน้ำปานสามวัน
อืม
คาราบาวไปเล่น
ใช่
ก็เลย แล้วทีนี้ติดต่อกลุ่ม food truck ไปมันกันไม่ให้เราลงก็เลยโทรหาเพื่อนเฮ้ยมึงรู้จักเพื่อนเทศบาล ให้กูหน่อยเฮ้ยพี่เข้ามาเขาขอดูรถอะไรนะก็เลยไป
อ่าฮะ
อืมแต่ก็เลยคุยกับไก่ไม่ไปแล้วไม่ไปขายแล้ว
อ่ะ
เพราะว่ามันถ้าเราไปเสียค่าที่พักอีกค่าน้ำมันอีก
อ๋อ
ค่าที่อีกแล้วไปขายสองวันใช่ไหมแล้วไปขายริมทะเลอย่างเงี้ยมันยังไม่พร้อมไง เดี๋ยวรอออกรถบ้านแล้วลากเทรลเลอร์เอา เนี่ยโครงการโครงการ
ใช่ไหมมันต้องมีของมันต้องมีพี่หนึ่งจริง
คือพี่บอกให้นะ รถเนี่ยเขาออกแบบมามันเป็นรถที่ใช้อเนกประสงค์
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเรามาต่อเนี้ยน้ำหนักมันเยอะเราต้องเข้าใจมันนะไม่ใช่มันไม่ดีนะมันดี
ค่ะ
พอน้ำหนักมันเยอะก็กินน้ำมันเยอะ เครื่องพันห้าแล้วคุณไปลากเนี่ยสองตันนี่สองตันนะ
ใช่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 
เฉพาะตัวตู้ไม่รวมอุปกรณ์ก็เก้าร้อยโลแล้ว <laughs> ถามไอ้ปุ๋ยของพี่หนักกว่าเก้าร้อยโลเพราะพี่แต่งเยอะ
อืม
เนี่ยนี่ข้างล่างพี่ไปทำถุงลมมันนะเนี่ย ยกช่วงล่างทั้งหมดเลยใส่ถุงลมห้าหมื่นกว่าบาท ยกขึ้นยกลงได้ ถึงบอกไงมันไม่มีหยุดนะวางแผนดีๆวางแผนดีๆเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณไม่ใส่ถุงลมเสริมแหนบคุณวิ่งนะขอโทษลงกองข้างพื้นหมดเลย จริง อุปกรณ์กาแฟเก็บไม่ได้มันเป็นอันเล็กอันน้อยเป็นถ้วยตวงถ้วยนู่นนี่นั่นคุณไม่มีเวลามานั่งเก็บแล้วก็นั่งจัดร้านทั้งใหม่ทั้งหมดคุณก็ต้องเซตทีเดียวเลย ถูกไหม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคุณใส่ถุงลมไปมันก็จะอยู่ของมันนิ่งๆที่เดิมวางแค่ล้างแล้วคว่ำไว้มันก็จะอยู่ดีไปถึงคุณก็เปิดร้านได้เลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้พี่ของพี่หนึ่งเป็นออโต้ใช่ไหมหรือว่าเกียร์ธรรมดากด
ไม่ไม่เกียร์ธรรมดา
อืม
ธรรมดาก็แย่แล้วหลายตังค์แล้ว
ก็เผื่อว่ามันจะต้องไปให้สุดไง
อ๋อไม่สุดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วคะ ไม่ไหวแล้วคะ
เนี่ยเก้าเก้าแสนห้าแล้วเนี่ยค่ะไม่สุดแล้วค่ะ
ให้ให้ดูราคาเก้าแสนห้าตอนนี้
เนี่ย
ทำอะไรไปบ้างนะพี่หนึ่งอะ
โอ้
อ๋อ
ถ้าพูดถึงทำอะไรไปบ้างหรือ
โซลาร์เซลล์ก็เท่าไหร่แล้วนะ
ฮะ
โซลาร์เซลล์เท่าไหร่แล้ว
โซลาร์เซลล์แสนเจ็ดล่าสุดเลยนะโซลาร์เซลล์แสนเจ็ด
แสนเจ็ด
นะตู้ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่วะปุ๋ยพอตู้ก็ต่อแพงกว่าคนอื่นว่าเอาเยอะจัด
ใช่
อืม
จำไม่ได้แล้วนะเนี่ย
<coughs> เท่าไหร่วะตู้แสน แสนแสนแปดไหม
ประมาณนั้นใช่ใช่
เออตู้แสนแปดคนอื่นก็ต่อกันแสนหนึ่ง
อ่าเพราะว่าทำสีด้วยอะไรด้วย
เออทำสีทำอะไรแสนแปดเปลี่ยนทำลงทำล้อมานะ
อ๋อใช่
ทำระบบช่วงล่างห้าหมื่นเจ็ด
เอ้ยของน้องปุ๋ยนี่มีแบบรับสติกเกอร์ไหมคะ
มีค่ะ ก็ก็
ถ้าให้ดีนะ คิดว่าเราจะขายอะไรใช่ไหม
ค่ะ
พอคิดได้ปุ๊บพี่แนะนำเลยนะ
ค่ะ
ซื้ออุปกรณ์ให้เยอะที่สุดเท่าที่เรานึกได้
ค่ะ
แล้วค่อยส่งไปทำตู้ไปทำเชลฟ์ มันจะ match กับเราพอดีเลย
อืม
แต่ว่าต้องไม่เจาะนะหมายถึงว่าคำว่า match อย่างเช่นเนี่ยอย่างพี่มีเตาโตเกียวเนี่ยถ้าพี่ส่งให้ปุ๋ยตั้งที่แรกมันจะเซตระบบความสูงได้พอดี
ใช่ใช่
อืมอ่า
ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราก็วางมาเออใช่ไหมเนี่ยอย่างพี่เนี่ย
จะได้ไม่ต้องตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์
เพราะความที่แบบประสบการณ์น้อยไง แล้วอย่างเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้เครื่องรุ่นไหนอะไรรุ่นไหนเนี่ยชงกาแฟนี่ก้มไปก้มมานี่หลังจะหักแล้วเนี่ยมันมันเตี้ยไปไง
อืมอืมอืมลูกไหม ขอบคุณ
อืม
นะ
อ๋ออันนี้ความสูงเคาน์เตอร์เท่าไหร่คะ
มาตรฐาน อันเนี้ยที่ปุ๋ยทำมาคือบอกว่าให้ปุ๋ยทำออกมามาตรฐานเลยนะมาตรฐานก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิด บางบางร้านก็เครื่องอุปกรณ์มันก็ไม่ไม่เหมือนกันเวลาเรายืมมันอยู่อยู่ที่ศีระศีระสรีระเรา
ใช่ใช่ใช่ ถูกมันอยู่ที่คนขาย
ใช่
อย่างพี่อะทำต่ำไม่ได้ไง มันก็ต้องทำแปดสิบเซนขึ้นไปเลยเพราะไม่ยืนก็แค่ในขนาดแปดแปดสิบเซนแล้วยังอย่างนี้อยู่เลยใช่ไหมพี่ยืนในหัวก็เกือบถึงถึงเพดานแล้วนะ
เราสูงไง
บอกปุ๋ยไม่ยกหลังคาสูงสุดเท่าที่กฎหมายกำหนดนะเนี่ยสูงสุดแล้ว
จริง
แต่ก็เดือดร้อนหน่อยนะกลับรถหาที่กลับรถยากมาก
<laughs>
อ่า
ปุ๋ยอืมใต้สะพานนี้กลับไม่ได้
อย่าใดๆ
ถ้าไม่ขึ้น
อ๋อ
เข้าเลย
ถ้าไม่ขึ้นคำว่าสามเมตรนี่มึงไม่ต้องเข้า
ไม่ไปเลย
อ๋อ
เลยเข้าไม่ได้เลย เนี่ยเข้ามาที่ศูนย์นี่ต้องเข้าข้างหลังนะต้องเข้าหลังบ้านนะหน้าบ้านเข้าไม่ได้
ติดเหรอ เหรอ
มันสูงใช่มันมันติดคานข้างหน้าไงถึงว่า
อ๋อ
แต่ข้อดีก็คือมันจะโปร่ง มันจะโล่งแล้วมันดูร้านกว้างเวลา
อ่า
ค่ะ
เราดึงร้านร้านจะกว้างเหมือนห้องห้องหนึ่งเลยเออ
อืม อืม
เวลาเราไปกางอย่างพี่ไปงานบอลลูนเนี่ย กางออกมานี่แบบอลังการกว่าคนอื่นนะแต่รถรุ่นเดียวกันข้างหลังก็รถรุ่นเดียวกันป้ายแดงด้วย
อ่าฮะ
โอ้ทำไมรถลุงมันดูมันกว้างอย่างนี้วะของก็เยอะอะไรก็เยอะมันเงี้ยไม่รู้เนี่ยก็เนี่ยให้ปุ๋ยจัดการให้
ใหญ่กว่า
อืม